สวัสดีค่ะ พบกับข่าวบริการประจำวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2557 มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันค่ะ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญสั่งจองเข็มที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ผู้สนใจสั่งจองได้ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ทุกสาขาทั่วประเทศ จังหวัดทุกจังหวัด และสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 และรับเข็มได้ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2558 เป็นต้นไป สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022817233 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าว จังหวัดสมุทรปราการขอเชิญร่วมเสนอรายชื่อครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2557 ต้องมีอายุการทำงาน 20 ปีขึ้นไป เป็นครูผู้สอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานศึกษาของรัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023848088 ถึง 92 ต่อ 101 และ 027552206 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เปิดรับสมัครบุคคลผู้สมควรเป็นกรรมการด้านกฎหมาย แทนตำแหน่งที่ว่างจำนวน 1 อัตรา โดยสามารถสมัครด้วยตนเองได้ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2557 ณ จุดรับสมัครสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ชั้น 1 อาคารสุขประพฤติเลขที่ 499 ถนนประชาชื่น เขตบางซื่อ กรุงเทพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028319336 ถึง 7 โดยไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าว วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์รับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ปริญญาโทควบเอก และปริญญาเอก หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต และรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต และหลักสูตรบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 10 มกราคม 2558 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 024416067 และ 0882550847 ค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการแล้วค่ะ พบกับข่าวบริการได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ